ทุกคน โอ้
ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกินนะเนี่ย
เพิ่งเคยจับแบบสดๆอ่ะ
อาชูมา
Morning นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เกาะกูดตอนนี้เราก็มาอยู่โรงแรมหนึ่งนะคะทุกคนที่อยู่ริมทะเลผ้าห่มแล้วค่ะทุกคนมันค่อนข้างหนาวอะทุกคนเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ทุกคนนี่แถมรูมาให้หนึ่งรู บางมากอะทุกคนก็ทำให้เมื่อคืนเขาหนาวมากเลยอะนี่จะให้ดูตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา 5:00 นะคะทุกคน มีน้ำค้างด้วย น้ำค้างข้างนอกห้องนะคะคือเห็นว่าเป็นหยดๆเลยอะ นี่ทุกคนน้ำทะเล คลื่นเบาๆธรรมชาติขนาดไหนเมื่อคืนนอนพร้อมจิ้งจก ทุกคนนี่ เรามาพักที่นี่นะคะในราคา 3,000 บาทนะคะทุกคน
มีรูในห้องน้ำแบบทะลุไปข้างนอก
ใช่เหรอ
เออไปดูดิ
อ้าวเอามาตลอด แต่ที่อยาก present มีรูจริงด้วยแต่ว่ามันเป็นแนวธรรมชาตินะคะทุกคนก็คือแบบ
มีหัด
บ้านๆนะคะทุกคนก็คือแบบว่าอยู่แบบ local นะคะทุกคนมันก็เลยเป็นแนวสไตล์อย่างเงี้ย
ถ้าสไตล์และบริการได้ประมาณนี้ น่าจะแพงไปนะคือถ้า 3,000
แพงไปหน่อยเหรอ
เออว่าแพงไปนะ
เนี่ยอาบน้ำอยู่จะมีจิ้งจกออกมา
ใช่
จากรูด้วยทุกคน
แต่จริงๆถ้าเกิดราคาประมาณเนี้ยมันควรจะเป็นประมาณ4 ดาววะไม่น่าจะ3แบบยาสีฟันไม่มีให้แปรงฟันไม่มีให้น่าจะแพงไปหน่อย
อันนี้5 ดาวเหรอ อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้แย่นะคะทุกคนก็คือมันโอเคเลยค่ะเนี่ยก็เป็นแบบต้นไม้เป็นทะเลหมดเลยค่ะทุกคนตอบโจทย์คนที่แบบว่าต้องการมาพักผ่อนแล้วแบบอยู่กับธรรมชาติธรรมชาตินะคะทุกคนก็ที่นี่ก็แนะนำนะคะ ขออย่างเดียวไม่เอาจิ้งจกดีกว่าและแน่นอนนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรามี challenge กันค่ะเราจะไปหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านพักโจรสลัดในอดีตมาก่อนนะคะทุกคนก็คือโจรสลัดเนี่ยเขาจะมาพักกันที่นี่นะคะทุกคนแล้วตอนนี้ทุกคนมันกลายเป็นหมู่บ้านชาวประมงเว้ยที่เราสามารถเดินไปบ้านไหนก็ตามนะคะซื้อวัตถุดิบหน้าบ้านเขาได้เลย ตอนนี้ก็รอรถมารับนะคะทุกคนเพราะเราอยู่บนเขาอีกทีหนึ่งจากทะเลนะคะแล้วเราไป ลุย หมู่บ้านชาวประมงกัน ทุกคนเราเจอหมาภูเขา อันนี้ โอ้เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติมากเลยอะทุกคน
เต็มเลย เดี๋ยว ยางมัดเต็มตัว
ถึงที่พักของเรานะคะทุกคน นอนยากไปหน่อยแต่ วิวดีค่ะทุกคนไม่มีขยะเลยอะน้ำใสอะเนี่ยทุกคนเห็นแบบหินเลยอะ ทุกคน คือไม่รู้ว่ามันซวยอะไรขนาดนี้นะคะตอนนี้ฝนตกหนักมากแบบมากมากมากคือเราจะต้องกลับกรุงเทพตอนเที่ยงนะทุกคนแต่ว่าเรามีเวลาที่จะ หาอะไรกินว้ายน้ำร่วงมา ฉันรถมันเองแล้วฉันร่วง
มึงมานั่งไงไหม วุ่นวายไป
ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าอยู่ได้
อ่อนแอแล้วเกิน
เราไปดูกันนะคะทุกคนว่าแหม
อ่อนแอ
ทำไมอ้าวนะไม่ได้อยู่คนเดียวคุยจบไปทุกคนเราไปเจอกันที่หมู่บ้านชาวประมงค่ะ
อะไรเขาอาบกันหมดมีมึงไม่อาบอยู่คนเดียว
เขาอาบแล้ว
ตอนแรกผมไม่อาบเปลี่ยนชุดลายอะจะล้าง เลยนะ จะล้างจักรแลล้างจิ้ม ล้างหน้าล้างจิ้ม ล้างเอี้ยง
ทุกคนเวลานี้ก็เข้าสู่ช่วง
โอปป้าแอนอาจุมามีหม้อนี่ก็คือหม้อทำความร้อนของพวกเรานะทุกคน
โอป้าแอนอาจุมามีหม้อ และนี่ก็เป็น ใช่แล้วใหญ่มากคนเราต้องหาวัตถุดิบจากที่นี่เท่านั้นนะคะทุกคนซึ่งเป็นหมู่บ้านทุกบ้านนะคะจะต้องขายของแบบว่าขายของสดขายวัตถุดิบต่างๆนะทุกคนซึ่งเราต้องหามาจนกว่าจะเต็มหม้อถึงจะได้กินค่ะ
ใช่ ของทะเล ใช่ ก็สังเกตดีๆทุกคนแบบสภาพแวดล้อมนะคือเป็นเหมือนหมู่บ้านที่แบบว่าเรือจะเข้ามาเรื่อยๆมาเข้าท่าเรื่อยๆแบบคือทุกหลังอ่ะมันจะแบบติดชายทะเลติดเรือหมดเลย
เขาไม่หยุด ใช่แล้วซึ่งเป็นเกาะหมดเลยนะคะ
เนี่ยชาวประมง
คุณไหมครับทุกคน
คนละคนเมื่อวานเลย
กัปตันเมื่อวานเนี่ย อ๋อในกุ้งอ่ะ มันคือกุ้งอะไรครับเนี่ย
อันนี้กุ้งลายเสือซื้อเอากี่ตัว ซื้อกุ้งสี่ตัว
ได้มาแล้ว100
โอ้ได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน
ใช่คุ้มมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินหาต่อนะคะมันจะต้องเต็มหม้อเราให้ได้ค่ะทุกคน
คุ้มนะ เต็มหม้อ เกือบแล้ว
ทางมันชันมากทุกคน
เกือบฟาดแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่หมู่บ้านชาวประมงนะคะทุกคนหรือเรียกกันว่า
อ่
หมู่บ้านอ่าวสลัด
อ่าวสลัด
อ่าวสลัดใช่
มีเป็นเรื่องจริงเลยแหละแล้วก็เล่าต่อขานกันมา
อ๋อ
สมัยก่อนก็มีเอาคือลมหนาเนี่ยมรสุมมันแรง
ฮะ เคยมาอยู่ตรงนี้เยอะ
เขาก็จับปนระดมมาหลบอยู่ในท้องอ่าวนี่จากมาคือทางลมไม่ดี100
อ๋อ
ปีมาแล้ว
แต่ว่าที่ประเทศไทยก็มีโจรสลัด
มี
มีอยู่แล้ว
สมัยก่อนมี
นะ
จริงๆโจรสลัดลุงเชื่อ
นี่ก็เป็นโจรสลัดอยู่เนี่ยลุงเขาเป็นกัปตัน
มีจริงๆโจรสลัดมีความจำเป็น
แต่ว่าที่นี่อาจจะมีสมบัติ
ไปค้นหา
บอกว่าที่นี่ดังกุ้งแห้งมากเลยนะคะ
นี่ใหม่ๆชิมดูได้เลย
เป้งอยู่นะชัดนะลายชัดนะ หนึ่งถุงครับผม
เขาสังเกตนะคะทุกคนเหมือนแบบว่าพอเรามี step อันนึงอ่ะก็คือต้องถอดรองเท้าเลยนะคะทุกคนมันเหมือนเป็นแบบว่าโซนบ้านทุกที่เลยทุกคน
ใส่ถุง
ไม่ใช่
แถมก็ได้ค่ะ
เอาไว้ได้คนเดียวกันด้วย
เป็นกุ้งแห้งประจำเลยนะเรา
ของร้านของ
มัน นี่มันหมาแกหรือเปล่าแกเป็น
นี่มันเดปาร์
พ่อแม่มัน
เนี่ยเดปาร์
สวัสดีค่ะ
ชื่อเดปาร์โอ้น้ำใสอยู่นะ
อ๋อเขามาตักกุ้งแห้งตรงนี้มาคะลุง
ใช่ตักกุ้งแห้ง
ตักตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ขายเมื่อกี้เลย
อ๋อต่างนี้เหรอ ส่วนใหญ่อาชีพชาวประมงเป็นหลัก
คือทุกบ้านอะขายของหมดเลยทุกคน
ลองยกดูดิเนี่ยน้ำหนักกุ้งอะเบานิดเดียวเนี่ยตะกร้าหนึ่งเรายกไหวด้วย
โอ้ อันนี้คือตัวเมื่อกี้เหรอมันใหญ่จัง
เห็นไหม
ทำไมมันใหญ่จังอะ
พอเคาะเปลือกออกแล้วเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
เอาเปลือกออกแล้วฮะ
อ๋อ
แต่เนื้อกุ้งแห้งประมาณกิโลนิดๆเองเนี่ย
เปลือกออกก็เหลือแค่นั้น โอ้หยิบสมบัติในหนังนี่ทุกคนนี่ขึ้นสนิมคราบเปลือกขึ้นนะ
เนี่ยเขาขายกันอย่างนี้เลย
ขายอย่างนี้เลยนี่หมูมาก็ขังกันอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้ให้ดูในคลิปมามันจะเป็นแบบเลี้ยงอยู่ตรงนี้เลยข้างล่างเขาเรียกว่านะกระชอนเหรอ
กระชัง
กระชัง
คนจะมีปลาตัวใหญ่ๆขังเลี้ยงไว้
อ๋อ
ให้นักท่องเที่ยวดู
ก็คือบ้านที่มันจะแบบขึ้นจากทะเลเลยนะคะแบบนี้เลย เป็นเสาอย่างนี้เลยนะทุกคน
โอ้นี่โอ้
อุ้ยทุกคนยังไงทุกคนตัวใหญ่มาก
ถ่ายรูป ก็ถ่ายรูป
โหนี่เลยโอ้ยให้อาหารอย่างนี้
ปลาอะไรอะคะ
ปลาช่อนทะเลกับปลากระพง
ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็คือจับตรงนี้ไปขายเลยเหรอ
ไม่ขายครับตกมาแล้วมาใส่กระชังไว้
อ๋อขังอ๋อนี่ไว้แบบโชว์สวยเป็น
อ๋อ
ครับโชว์ครับ
วิวเฉย
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ได้ครับทุกคน
จริงๆมีปลาอยู่ทุกที่นะคนที่ทะเลที่เกาะกูดดูดิ
ใช่ขนาดที่เขาไม่ได้เลี้ยงก็ยังมีปลาอยู่นะคะเป็นปลาเล็กๆ
เนี่ยตัวเล็กๆอยู่เยอะมากเลยอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะยังอุดมสมบูรณ์อยู่
สามารถกินข้าวแล้วก็ข้างล่างเป็นปลาได้ด้วยนะคะทุกคนแบบพี่เสื้อแดงขาได้ด้วยแต่ถ้าตกลงไปมันจะกัดเราไหมอ่ะ
ถ้ามันหิวมันก็กัดครับ
เอามันกัดเลยเหรอ
ไม่มันไม่กัดโอเค
หอย อ๋อหอยมาละ
อ๋อหอย
ตัวใหญ่มากนะหอยเขาอะ
นึกว่าหอยดีอก
นี่ตัว
เช้ามา
อ๋อ
นี่เขาเพิ่งตกเลย เขาเพิ่งมาใส่ถุงป้ามีหม้อเอา4 ตัวค่ะ
ตกปลานะ
อ๋อเอาไปกิน
แหมจะมาผสมใส่อะไรๆตามเรื่องสี่ห้าตัวอะไรก็
ซื้อน้อยเกิน
ซื้อน้อยกันไปหน่อย
เอาถุง ครับ
ได้มาแล้วทุกคน
ไม่เอาให้
เขาให้เหรอ
แต่โมงใจดี
อุ้ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะได้ฟรีด้วยทุกคน
ดี
ได้ฟรี ฟรี0 บาท
เฮ้ยกุ้งตัวนี้แปลกกว่าชาวบ้านเลย
ลายเสือ
ลายเสือ
อ๋ออะไรเสือ
ให้สองตัวอีก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไปลองกินอีกแล้ว
ครับครับ
คน0 บาทของจริงต้องไปเดินบ่อยๆแล้ว
ผมแล้วแหละ ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณนะคะคือลงไปนี่คือหยิบได้เลยอ่ะ
มันเหมือนมี ตากลมๆมองเราอยู่
มีปิงทะเลด้วย
โอ้ไหนข้างในอะคะ
ปิงทะเล
นู่น
เห็นไหมเส้นดำๆอ่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่มากนะ
มันกินได้เหรอคะลุงโอ้ยอันนั้นเหรอ
ได้
อ๋อตัวนี้เหรอ
อันนั้นใหญ่มากเลยนะ
โอ้ตัวสีแดงเลยนะ
สีแดง
มองไม่ออกเลยนะ
นี่กินหอย
เปลือกหอยติดมาด้วย
จับได้เหรอ
ได้
อุ้ย
อุ้ยมันขยับ
อุ้ยแข็งมันหินเลยนะ
แพงมาก
แพงเหรอ
แพงเหรอ โอ้ ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกินนะเนี่ย
อาหารใหญ่ๆคนจีนนะ
ไม่เคยจับแบบสดๆอ่ะ
อาหารเหลาครับตัวใหญ่
กินดิบเหรอใช่ไหมยาวๆอ๋อ
ปิงอันนี้ปิงดำ
อ๋อมีพิษไหมคะ
เหรอ
ปิงดำไม่มี นี่ปล่อยไปก่อน
ปล่อยน้องลงไปโอ้
ดู
ย
นี่
โอ้
เหมือนอึเลย
เพราะแต่ตอนมันขึ้นมามันดูโหดเนาะ เอ้ย
ไม่มีพิษเหรอคะ
ตัวนี้อย่างนิ่มเลย
อุ้ยมันนิ่มมากเลยอะเหมือนเยลลี่เลยทุกคนเขาฉี่แตก
หอยเม็ดเลยแหละ
อ๋อ
สวัสดีใช้ชีวิตซะลูก คุณลุงคะอย่างนี้บางวันคุณลุงไม่ต้องเสียตังค์เลยดิกับค่าข้าว
ข้าวไม่ต้องเสียข้าวต้องซื้อเขาเพราะไม่มีนา
ถ้าวันหนึ่งหนูไม่มีเงินเดี๋ยวหนูไปอยู่นี่ ทุกคนกั้งสุดมากเอากั้งแก้วกับกั้งกระดาน
แล้วก็ปูเนาะ
อ๋อ
ตัวเดียวได้ไหม
ตัวเดียวก็พอ
จะเต็มหม้อแล้ว
เดี๋ยวมันจะเต็มหม้อหนูแล้ว
ทำกุ้งแห้งเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้
ต้มก่อนแล้วไปตากแดด
มันของมัน
ผสมอาหาร
อ๋อ
อ๋อไม่ให้กุ้งมันดูสีส้มเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
วัตถุดิบที่เราจะใส่หม้อทั้งหมด
เฮ้ยนี่เม็ดมุกที่ออกข่าวปะเนี่ย
เฮ้ยคุณลุงใช่มุกไหมอ่ะหนูอยากได้
ตาของ
ฮะ
ไอ้ตา
กุ้ง
เอาเหรอ
ตากุ้ง
เนี่ย
อ๋อ
อ้าวจบเลยคุณลุงดูซะเป็นไปไม่ได้ ลุงเจอแล้วรวยเลยนะมุกอะ
มุกธรรมชาติเขาจะไม่กลมทีเดียวแบบที่เห็นในการขายการตลาดคนอยากกินหอยมันจะได้รางวัลเลย
เป็นทาสการตลาดด้วยสิเราอะ
ใช่เก็บหอยมาไม่รู้กี่หมื่นตัวแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่เจอเลย
แม้ แต่หอยนี่ลุงยังเก็บเลยหอยมุกตามธรรมชาติยังไม่เจอมุกเลย
อ๋อ
มีแต่เขาเอาไอ้ลูกปัดมาใส่แล้วเลี้ยงไว้ให้มัน
ดูเศร้าๆนะคุณลุง
ลุงพูดอะไรดูเศร้า
พูดแล้วเศร้าอะ
เนี่ยมันคล้ายๆคล้ายๆหอยชักตีน
หอยครับตีน
ชักหอยชักตีนภาคใต้
ชักตีน
หอยชักตีน เป็นวันนี้
ช่วยกันนะเรา
100
จ่ายไป100 เดียว
100 เดียวที่เหลือเขาให้
100 เดียว <laughs> ก็ให้ชาวประมงก็ให้
สุดยอดทุกคนปกติเขาขายที่ไหนกันนะคะ
ขายตรงนี้แหละแล้วทางรีสอร์ทโรงแรมก็มารับที่นี่อีกทีหนึ่ง
ขายนักท่องเที่ยวอย่างเดียวป่ะคะ อ๋ออย่างเงี้ยทุกคนกุ้งใส่ลงไปเลยปลาหมึก หอยมาเป็นตัว ทุกคนนี่นะคะคือวัตถุดิบของเราเต็มหม้อเลยใส่มาม่าลงไปเลย
มันโคตรจะมีหม้อแล้ว
เรามาดูกันว่ารสชาติมันจะดีขนาดไหนทุกคน พอแล้วแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเลยค่ะทุกคน
ผ่อนคลาย ใส่ให้มันท่วมๆตรงนี้พอนะก่อนใส่ ปิด
ปิดฝา เราไม่ได้ใส่ล้นไปใช่ไหมน่ะ
ลองเปิดดูไหม
มาเข้าใส่
เฮ้ย
หรือว่ามันได้แล้ววะ ใส่น้ำเพิ่มกันแหละ นี่
พอ
อ๋อไปแล้วปิดฝาเร็ว ไรวี่แวว
มาแล้ว
ทุกคน โอ้ เฮ้ยมันสุกทุกคน ดู โอ้โห้
โอ
โคตรน่ากินเลยทุกคนมา
ดูกั้งให้ดูกั้งสดเลยนะ
เฮ้ยกั้งสีสูงไหมอ่ะ
โศกไอ้หมึกหดเลย
โอ้ยไม่หมึกเหลือแค่นั้นน่ะเหลือน้อยมาก
อืม อืม เพิ่งไว้ก่อน
ถึงลองกุ้งก่อนนะคะทุกคนแกะไม่ออก
อืม
หมึกดีกว่าทุกคนกินได้เลยไม่ต้องแกะ
ผมมีหมึก
เฮ้ยมีน้ำดำออกมาเต็มเลย
ดำๆนะ
น้ำดำๆเลยอร่อย
อร่อยอะคะ
ใช่กินน้ำดำดำๆเลยแหละอย่างนั้นเลย
เป็นไงล่ะ
หืม
เป็นไง
มันเข้มข้นอ่ะ
อาปากกล่องดู เคี้ยวหมากมาหรือไงทะเลเนี่ยทุกคนมาม่าที่เราต้มอยู่แล้วเนี่ย
ใช่มันมีกลิ่นทะเลเลยเนาะ
ใช่
กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กุ้งสดมาก
อือหือ
โอ้ดูก็รู้นะคนเนื้อมันเด้งมาก
ทุกคนดู โคตรน่ากิน อือหือ
แน่นเลยไหม
แน่นไม่พอหวานมากอ่ะ
เหรอ เป็นเหรอ
จริง หวานด้วยเนี่ยหวานด้วยจริง หวานด้วยเนี่ยปึ๊กเลย
หวาน หวานจริงไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้นอ่ะมวน
ทั้งแน่นทั้งหวาน สดมากเลยอ่ะ
อยู่กรุงเทพนี่แทบไม่ได้กินอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่
หายากมากนะสดๆนี่ก็
ไม่มีทางได้กินกุ้งหวานขนาดนี้
แล้วสดๆนี่หายากมากเลยนะ กัปตันครับหอยนี้มันกินยังไงครับเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรโผล่
ไม่เข้าด้วย
มีอะไรมันหดไปป่ะ
มันลึกไปอะเฮ้ยโอ้ร้อนโอ้โหครับ
เฮ้ยเอาแล้ว นั่นแหละ
ลอง
เนื้ออร่อย นุ่มด้วย เห็นไหม เนื้อมันจะนุ่มมากเลย
นุ่มๆกรึบๆอะไรว่าหอยอะไรนะ
หอยชักตีน
หอยชักตีนเฮ้ยอร่อยนะ
เมื่อกี้เราจะก่อนจะกินเราจะต้องชักเอาตีนเขาออกมาเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ
มันมีตีนอยู่อันนึงอ่ะ
ก็เลยเป็นชื่อหอยชักตีน
เลยหอยชักตีนชักตีนก่อนค่อยกินได้งั้นจะกินไม่ได้
ตีนหอยนะไม่ใช่ตีนเรานะทุกคน
<laughs> ชักผิด
โอ้โห
โอ้ใหญ่มาก
เอาส่วนนี้มันออกก่อนนะ
ตอนนี้กินไม่ได้ ผมกินได้แค่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่นี่ตัวนี้
ตรงนี้นะกับน้ำหนึ่งกัด
นั่นแหละ
ฮะ
มันกินได้ได้ แต่เดี๋ยวก่อน
ร้อนมือใช่ไหม ร้อน
คนกั้งเขาเก็บไว้ในแค่เนี้ย
โอ้โหน้ำหนึ่งตัวมันเลอะ
ความร้อนออก
เป็นไงฮะ
หวานมากถึงมากที่สุด
อ๋อ
หมดแล้ว นี่ปูม้านะคะทุกคน อันนี้เราก็แบะปอดของมันออกมาเป็นคนละครึ่งค่ะทุกคน
ต้องหาอีกท่าหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
นั่นอย่าง
อย่างนี้เหรอคะ
เออ
อ๋อวิ่งง่าย เสร็จแล้วโอ้โหทุกคนดูเนื้อนี่
สุดเลยสุดเลย
ให้บีบเนื้อให้ดู
<laughs> บีบอะไร
บีบไม่ออก
ไหน แน่นหวานด้วย หวานทุกอย่างเลยนะ
ตอนนี้นะคะมาม่าของเรานั้นอยู่ดีน้องก็เป็นสีดำทุกคนน่าจะโดนหมึกดำลงไปนะคะทุกคนไม่ทันยังไม่ได้ลองกินหมึกดำอร่อยมาก
อร่อยหรอ
พอกินหม้อร้อนแบบใส่ของสดเข้าไปโคตรฟิน
ฟันดำไหม
ไม่ดำ สงสัยมันลงไปในน้ำหมดแล้ว มาม่าน้ำดำเข้ามา ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะการทำหม้อร้อนนะคะที่เราเดินหาวัตถุดิบนะคะตามหมู่บ้านชาวประมงค่ะที่อ่าวสลัดเกาะกูดที่ตราดนะคะทุกคนบอกเลยว่าฟินมากเลยทุกคนแล้วก็ชาวประมงที่ใจดีมากเลยทุกคนได้ฟรีมาเยอะมากๆเลยพอเรามาทำในหม้อร้อนเนี่ย มันสดมากแล้วมันก็แบบเนื้อแน่นมากอะทุกคนแต่ว่าหม้อร้อนเราต้องต้ม2รอบนะคะทุกคนด้วยความที่เรายัดน้องเข้าไปเยอะเกินไปมีสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตนะคะคือที่ไม่มีเซเว่นเลยนะคะทุกคนชาวบ้านนะคะแบบว่าขายกันเองเนาะทุกคนผัดความธรรมชาติแล้วก็ความดั้งเดิมที่แท้จริงเลยทุกคน
ใช่มีกิจกรรมไปทำอะไรก็มาติดต่อกัปตันคนนี้ได้
ใช่แล้ว
ใช่
ลุงไก่ออนทัวร์
ลุงไก่เกาะกูดออนทัวร์เพจนี้นะฮะติดตามนัดเขาได้เลยนะอยากไปล่าสมบัติได้ไหม ได้ด้วย
เฮ้ย
จริงเหรอ
หนูจอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันรอบสามแล้วนายอย่าผมมาใหม่
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุม่าด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะและใครนะคะอยากให้เราทำโอป้าอาจุม่ามีหม้อเป็นเวอร์ชันไหนแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เป็นไรพี่
สำลักน้ำ
อร่อยเกินไป
ใช่ นี่รู้แล้วเขาเก็บสมบัติที่ไหน
นี่แหละใต้ถุนบ้าน
ว่าทุกบ้านนี่ต้องมีใต้ถุนบ้านหมดเลยใช่ไหม
วางไว้ด้านล่าง
ซ่อนเงินไหมว่าซ่อนเงินเมีย
เนี่ยเหมือนเงินเลยอ่ะ นี่แหละเงินนี่อันนี้แหละคือเงิน
เอาเรื่องเงินเหรอ
ใช่
ล้ำมาก ซ่อนเงินเมียบ่อย
มีคุณลุงบอกว่าให้เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะจะพบกับวิวที่สวยมากเราก็เลยอยากดูนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ได้นั่งคุยกับคุณลุงไปสักพักนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เอาเซเว่นเข้ามาเลยนะคะเขาต้องการให้เนี่ยดั้งเดิมอยู่นะคะที่การบอกวัฒนธรรม
วิถีชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านอยู่เก็บเอาไว้นะคะทุกคน
ธรรมชาติเซเว่นทำให้แบบร้านอย่างนี้ต้องตกงานไงเพราะเกิดเซเว่นมาก็น่าจะ
ใช่ ตกงานเนี่ย
จริงๆมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอะผู้บริโภคก็ได้ความสะดวกมากขึ้นก็จริงอีกคมหนึ่งก็คือ
ชาวบ้านจะไม่มีอาชีพ
ชาวบ้านที่เขาบอกว่าที่เขาทำอาชีพนี้มาตั้งนานแล้วเขาก็จะต้องลำบากนะทุกคน
เขาถามคุณลุงว่าเมื่อก่อนอะโจรสลัดอะเขา ปล้นมาเขาไม่มีทองอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยโจรสลัดเมื่อก่อนเขาไม่ได้ปล้นเงินปล้นทองกันค่ะทุกคนเขาปล้นอาหารข้าวสารน้ำตาลวัตถุดิบต่างๆนะคะแล้วก็มาไว้ที่นี่ค่ะทุกคน
ธนาคารปู
มีธนาคารปูนะทุกคนสำหรับปูจะไม่ว่าทุกคนที่เขาเคยไปกินปูแล้วมันมีไข่อยู่ข้างนอกกระดองอะ นั่นแหละมันทำลูกได้อีกเยอะเป็นพันๆตัวเลยเขาก็เลยมีธนาคารปูนะคะ เพื่อเอาปูแบบนั้นอะมาไว้ตรงนี้เพื่อไปปล่อยทะเลครั้งหนึ่งดีมากเลยอะหมู่บ้านชาวประมงอะทุกคนเนี่ยทุกคน
ไปจับ สมบูรณ์มากเลยนะคุณ
เนี่ยสิ่งที่เขาจับมาได้ก็ยังอยู่ในทะเลอยู่เพื่อความสด
ใช่ถ้าเกิด รถปลาปักเป้าปลาปักเป้า
ไหน
หน้าไม่พูด
เฮ้ยปลาปักเป้าจริงสีน่ารักมากเลยอะ
โอ้โคตรใหญ่อะ
อยากเห็นมันเอาหนามออกมาจัง
เกาะนี้มันไม่ธรรมชาติจริงอะทุกคน จะไม่มีปลาอยู่ตามขอบตลอดเวลาเลยนี่ขนาดคือแบบเรือก็อยู่คนก็อยู่คนลงน้ำไปบ่อย
อุดมสมบูรณ์สุด
ปลาปักเป้าใหม่อะมากินกระเพาะนี่ต่อ
ๆน้องชอบกินกระบะทุกคนกินตะไคร่ ยำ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 
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ไปเปลี่ยนดีกว่า
วิ
ก็ยังไม่ค่อยถูกใจ ไปหาหมูกรอบดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว